พูดออกปากเลย บนดอยอินทนนท์ สิบองศา
แปดโลวะ
สวัสดีทุกคน
รอบหนึ่งมันสี่โลใช่ป่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
สามโลสองรอบหกโลนะ
กิ่วแม่ปานบนดอยอินทนนท์นะคะ มาเดินป่ากันค่ะ
เอาเหรอ อ๋อเขาเลยเดินไปก่อนเลย
โอ้ เมื่อวานฝนก็ตกยังมีคนเดินอีก วันนี้ตอนตีห้าฝนตก ฝนตกทีนี้ เอ๊ะ จะไปดีไหมจะ เพราะพอดูอ่าอุณหภูมิอ่ะ เขาบอกว่าฝนไม่ตกแล้วตีห้าหยุดแล้วหยุด ตีสี่อ่ะหยุด เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตีห้า ตีห้ายังปล่อยปล่อยปล่อยเลย ไม่ลุกเลย มาถึงเรามาถึงนี่กี่โมงนะพี่ เรามาถึงนี่กี่โมงนะ เจ็ดโมงแล้วเนาะ เออ โอ้ย
แล้วดูพระอาทิตย์ขึ้นเหรอคะ
เออไม่ไม่เห็นแล้วมั้งคะ
อ๋อ
อ่าอาศัยว่าน่าจะมีหมอกอีกไหมไม่รู้ แต่พระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ ไม่น่าจะมีหมอกละ เหนื่อย สูดหายใจลึกๆ อากาศบริสุทธิ์ ก่อนที่จะ ไปเจอมลพิษ <sighs> เขาเลยตั้งน้ำตกพันเสด็จนะคะ
ลางเสด็จ
น้ำตกลางเสด็จ
ค่ะเป็นเสื้อหม้อห้อม
ไหนคะ อ๋อ นี่เหรอ ใบนี้
ค่ะ
เขาเรียกใบอะไรนะคะ
ห้อมโดม
ห้อมโดม
ค่ะ
ทำเสื้อหม้อห้อมเหรอ
ค่ะแล้วกางเกงยีนย้อมสีเนี่ย
กางเกงยีนย้อมสี
เวลาเราตัวร้อนก็เอาชุบๆแล้วเอามาแขวนหน้าผาก
อ๋อ ใบทำเสื้อหม้อห้อม เริ่มเหนื่อยละ ถือไม้เท้าด้วย โอ้ สวยมาก น้ำตกลางเสด็จ
ครับ
แล้วแต่จะมือเล่นมือ
โอบอึบ
พี่ป๊อป
ฮะ นี่ครับ
ครับถ่ายตอนเดินให้สุดหน่อย
ฝ่ายลองเดินให้สุดหน่อย
น้องไกด์บอกว่าอะไรนะฮะใบเนี้ย
ผักไผ่ใบกว้าง อันนี้เป็นผักไผ่ใบแคบ
ผักไผ่ใบแคบก็จะต้นเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะใบมันจะเล็ก
นี่ ใบมันจะเออไม่ใช่ต้นเล็กคือใบจะเล็ก
อันนี้ใบจะใหญ่
ใบนี้ใบจะใหญ่ ผักไผ่ใบกว้าง คุณสมบัติของมันก็คือเอารากมันไปต้มน้ำดื่ม
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นว่านชักมดลูก
ก็ ค่ะ
เหมาะสำหรับ ผู้หญิงที่อยู่ครรภ์ก็ดีถูกไหมคะแล้วก็ปวดประจำเดือนพวกนี้ป่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ โอ้โหดูนะสมุนไพรไทยเราอะ สุดยอดละ ไม่ต้องยาฝรั่งเลย ไม่งั้นโบราณโบราณเราจะอยู่กันมาได้ไงเนาะ เออแข็งแรงด้วย ดูสิ กินยาฝรั่ง ไงมีแต่โรค แต่สมุนไพรไทยเราก็ต้อง เราก็ต้องอย่ามากเกินไปและอย่าน้อยเกินไปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ได้ผล มากเกินไปก็เดี๋ยวไปลงไตอีก นะ กินให้มันพอดีพอดีกี่วันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เดินทั้งหมดนี่กี่โลนะคะ
สามโลสองร้อยเมตร
สามโลสองร้อยเมตร ถ้าเดินไปถึงจุดชมวิว
คือหนึ่งกิโล
คือหนึ่งกิโล แสดงว่าเดินกลับอีกสองกิโลสองร้อยเมตรนะคะถ้าเป็นวงกลมเนาะ หรือจะเดินกลับก็ได้ เดินกลับไปกลับก็สองโล โอ้ย โอ้ย
ฝั่งนี้จะจะเป็นอำเภอแม่แจ่ม
ฝั่งนี้เหรอฮะ โอ้
โอ้สวยมาก โอ้ย ดูโขดหินตรงนั้นดิพี่ อืม นี่เริ่มเริ่มเห็นภูเขาแล้วนะ โอ้เรามาทันอ่ะ
เสร็จแล้ว
แนนเลย มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้ครับ
เราเดิน
ที่แดงๆนี่เป็นกุหลาบพันปีค่ะ
วงกลม อ๋อที่แดงๆ
ดอกกุหลาบพันปี
คือกุหลาบพันปี
ค่ะ
อ๋อเหรอเขาขึ้นตลอดเลยฮะ
อ๋อ
อ่า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง อ๋อเหรอ
โอ้ ได้เห็นกุหลาบพันปีด้วย
อืม
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อ๋อนี่ตอนนี้เราลงลงนี้ใช่ป่ะ
นี่
ค่ะ
อ๋อนี่คือจุดสูงสุดเขาแล้วเหรอ
ก็คือ
ค่ะ อันนี้คือหนึ่งกิโล
ใช่ไฮไลท์เขาละ
อ๋อ
อันนี้คือเราเข้ากิโลที่สอง
อ่า
กิโลที่สองคือเราก็เดินลงล่อล่อล่อลงไป
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
กุหลาบพันปีก็คือช่วงเดือนพฤศจิกา
อ่า
ธันวา
อ่า มกราไปค่ะ
อ๋อ ฮะ
แต่อันนี้คือหลงฤดู
อ๋อ นี่คือหลงฤดู
อ๋อนี่ใช่ไหมสามหมาคือ
<laughs>
โอ้เราได้เห็นหมดเลย
ต้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
แล้วต้นนี้ต้นอะไรครับ
โอ้ หลงฤดูมาให้เราชื่นชม
อันนี้เป็นหนามไข่ปู
เหรอ
กุหลาบพันปี
ค่ะ
กินได้ปะ
กินได้
สวยเกิน
กินน้ำพริกอะนะใช่ปะหรือว่าไง
อ่ากินอย่างนี้แหละค่ะ
กินสดๆเลยเหรอ
ค่ะ
กินเพื่อ
อืม
อ่า
เขาบอกว่านี่หมอกยังไม่สวยนะ
อิ่ม
ไกด์ท้องถิ่นบอก นี่หมอกยังไม่สวย บางวันนี่ขึ้นมาที่ทางทางเดินตรงนี้เลยเนาะ เออ แล้วก็ คือต้นไม้มันไม่ขึ้นเอง คือเนี่ย ตะกี้เราเดินมาจากป่าตรงเนี้ยเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโล้นมาจนถึงจุด
จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ออกนอกเส้นทางอะถ้าออกตรงนี้ก็โล่งเหวเลยใช่ปะ
บางคนเขาก็
อยากทดลอง
ค่ะ
ดื้อดื้อ
อ๋อมีบาง อุ้ยอันตรายนะ
คนไทยปะ
ต้องทำตามกฎ
คนไทยก็มีต่างชาติก็มี
โอ้
อืม ห้ามเดินออกนอกเส้นทางเนี่ย
โอ้แสดงว่ามีมีประ
คือต้องเขียน ถ้าไม่เขียนคือ
มันมีหลายรูปแบบนะคะ
อ่า คนมีหลายรูปแบบ <laughs> เดินแค่นี้ยังไม่พอ อยากจะเดินในที่เขาห้ามเดิน
โอ้ยจะไปเลาะไงเลาะแต่เขาลงไง
<laughs> ชะเลาะเขา
ไม่เข้าใจ
กลิ้งไปเดือดร้อนอีก
แต่ถ้าเราจะเข้าเราต้องไปทำเรื่องที่อุทยานขออนุญาตเขาก่อน
เออ เดือดร้อนเขาอีก อะไรพี่พี่เลนพี่เลนอ่ะ เดือดร้อนต้องหามลงอีก
หลงหลง
ทำอะไรก็ได้อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นอ่ะ นะ ไปทำเถอะ <laughs> เออ นี่ทางเดินลง เราจะไปกิโลที่สามเนาะ
ค่ะ
จุดสูงสุดคือกิโลที่สอง
กิโลที่หนึ่ง
อะ
จุดสูงสุดอยู่ข้างบนนี่ค่ะ
กิโลที่หนึ่ง
กิโลที่หนึ่ง
อ๋อ กิโลที่หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยว เราเดินมาถึงจุดสูงสุดนี่หนึ่งกิโลเองเหรอคะ
ค่ะ
หรอ <laughs> แล้วนี่จะไปเดินกิโลที่สอง
อันนี้เราเข้ากิโลที่สอง
โอ
เวลานี้มันลง้เขามันเร็วแล้วใช่ไหมลงเขาจะเร็ว
สวย โอ้โห พี่ ขอถ่ายตรงนี้หน่อย พี่หันมา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทางลง โอ้ย ทางเดินอย่างแจ่มเลย
Just half, yes, it's, it's half.
อืม ผาแง้มน้อย
เออสวยดีแปลกดี
อ๋อนึกว่าเข้าป่าแล้วเดี๋ยวออกจากป่าอีกโอ้โห คือต้องเดินรอบเนาะ เดินรอบไปเลย สวยสวย อืมขามาว่าประทับใจแล้วขากลับวนรอบวงกลมประทับใจอีก สวยจริง
ปกติมีคนไกด์นำทางนี้
ๆยืนตรงนี้ยังสวยเลย โอ้โห
กิ่วแม่ปาน
โอ้โห
มันเหมือนอยู่ใกล้ๆเนาะ
โอ้โหพี่ดู
โอ้ยมันลงได้ค่ะสาวนะตางเปิ้นเป่งลึงเนาะ
พี่ดูเดี๋ยวหยุดยืนสักหน่อยนะ
อยู่ใกล้
โอ้โห
ใกล้
ถ้าไม่ทะเลิศ
สวยมาก ดูทางเราเดินหมอกทั้งนั้นเลย เนี่ย โอ้โหดูดูหมอกดูหมอก เนี่ย โอ้ยังสวยอยู่เลย อ่า
มาถ่ายวิดีโอไป
ควันออกปากนะ
จริงไง
นี่ขากลับแล้วนะ
เออ
แค่ อีก ประมาณสามร้อยเมตร
อืม
ตอนนี้ เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแซงเร็ว
สิบโมงสิบห้า
โอ้ยอันนี้ต้นนี้
ดูดิ ต้นสวยมาก
โอ้ยสูงมาก
สิบโมงสิบห้า
เอาไป
พอครับมาแต่ยังควันออกปากอยู่เลย
ไปเดินเร็วหน่อย เร็ว ก้าวโน้มตัวข้างหน้าก้าวโน้มตัวข้างหน้า เออเดินไปอย่าหยุดอย่าหยุด แป๊บเดียวเออโน้มตัวข้างหน้าไว้ เร็ว โน้มตัวข้างหน้าสองข้าไป เร็วก้าวยาว
ไม่ไหวพี่
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ขามันอ่อน
เพื่อภูกระดึงเพื่อภูกระดึงเร็ว โอ้ย เห็นแล้วสงสารนะ โอ้สงสารร้านนวดแล้วเกินวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้ใหญ่นะครับ ไม่มีรากแก้วเลยเขามีรากฝอย นี่เวลาล้มไปเนี่ยล้มยาวเกิดลมพัด แปลกดิ อ่อนแอจริง
เหลือกี่ร้อยเมตรนะ สองร้อย สองร้อยเมตรจะถึงแล้ว
เออ
เดินวนรอบวงกลม
เออ
เหนื่อย
อยากจะกลับแล้ว
สูดอากาศหายใจลึกๆ
เฮ้ยแต่เย็นดีนะข้างในเย็นดีเย็นเย็น
เหนื่อยเหมือนกันนะ
จะได้จะได้ ไปไปต่อดีกว่าจะได้ไปนั่งกินกาแฟดีกว่า
เนอะ เนี่ยนะต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่มีรากแก้วนะ
เธอไปพิงเธอไปพิงไม่ได้นะพิงเขาเนี่ยเขาล้มนะเนี่ย
โถไม่ให้ช้างอืม โอ้ ทำไมมันถึงไม่มีรากแก้วคะธรรมชาติมันเหรอ
เป็นพันธุ์ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติข้างบนนี้แหละค่ะ
โอ้ธรรมชาติข้างบน
เพราะว่า ค่ะ
แสดงว่าน้ำมาเยอะๆก็มีสิทธิ์ล้มเหมือนเหมือนกับต้นนั้น
ค่ะ
อันนี้ต้นไม้
อืม โอ้โหนี่เฟิร์นใช่ป่ะคะ
นี่สุด
ใบเฟิร์นไหม เนี่ย โอ้ อืม มันก็ขึ้นมาต่อเนาะ โอ้โหนี่ทางลงไปต่อ เสียงน้ำตก ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ก็เราใช้เวลาเดินสองชั่วโมง รอบวงกลม สิ่งหนึ่งที่เกิดความประทับใจก็คือ หนึ่งธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ วิวสวยมาก จะบอกว่าให้มาคุณเริ่มมาแต่หกโมงอ่ะ จะถึงหกโมงเย็นได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเช้าอ่ะ โอกาสที่จะมีหมอกสวยๆอ่ะ เจอเยอะ เที่ยงก็อาจจะเจอนะ เนี่ยเราลงมาสิบโมงครึ่งนะ หมอกยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นก็มาตอนเช้าดีที่สุด แต่ว่าไม่ทันก็อาจจะเที่ยงก็ได้เนี่ย เนี่ยยังมีทริปขึ้นมาอีกนะคะเนี่ย เนี่ยยังมีแบบทริปเดิน เนี่ยเดินขึ้นไปที่ข้างบนเนี่ย ก็คือยังมีคนเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงหกโมงเย็น ถ้าจำไม่ผิดก็ถึงหกโมงเย็น เดินยังไปได้อีกนะคะ แล้วก็ให้ทำตามกฎ อ่าประทับใจ
ถ้าเธอไปน้ำลงไปเขาจะน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดไหม
ไม่หรอกนะ
เฮ้ยช้อนไม่มีว่ะเดี๋ยวถือไปหาช้อน
โอเค ครั้งนี้ก็ประทับใจมาก แฟนติดใจจะมาอีกนะคะ มกรา ตอนนี้ ตอนนี้เรามาพฤศจิกนะคะ วันนี้มันที่สิบ โอ้โห หมอก อะไรกันเนี่ย ทำไมมันสวยขนาดเนี้ย โอ้โห ยืนตรงนี้ยังสวยเลยอ่ะ หมอกสวย